สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง รักนำทางไปหาเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พระเอกเป็นผู้โชคดี ถูกนักร้องของงานเรียกตัวขึ้นไปร้องเพลงบนเวที จากนั้นพวกเขาทั้งห้าก็ไปเล่นน้ำทะเลด้วยกัน และขึ้นมานั่งพักริมหาดให้เสื้อผ้าแห้ง พวกเขาต่างรู้สึกว่าฤดูร้อนปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากที่สุดและยังไม่อยากให้มันผ่านพ้นไป แต่เวลาก็ไม่เคยคอยใคร ผ่านไปแป๊บเดียวพวกเขาก็ขึ้นชั้นม ห้า แล้ว นางเอกกับเจียงเจียได้อยู่ชั้นม ห้าทับสอง สายภาษา กวนฟางเองก็เช่นกัน เขาบอกนางเอกกับเจียงเจียว่า ถึงหน้าของเขาจะเหมือนเด็กสายวิทย์ แต่ความจริงแล้วเขาชอบสายภาษามากกว่า อาของพระเอกก็ยังคงเป็นครูประจำชั้นของนางเอกเหมือนเดิม การที่กวนฟางไม่อยู่ ทำให้กู้หรานรู้สึกเหงาอยู่หน่อยๆพักกลางวันพระเอกกับกู้หรานจึงมาที่ห้องห้าทับสอง แต่กวนฟางรับรู้ได้ว่าทั้งสองคนไม่ได้มาหาตน มาหาสองสาวต่างหาก ตกเย็นพวกเขาไปร้านคุณย่า เปิดของขวัญที่รุ่นพี่เชียนอีส่งมาให้จากต่างประเทศ ทุกคนได้ของขวัญกันหมดยกเว้นเจียงเจีย เพื่อนๆช่วยกันปลอบใจเธอว่าของขวัญของเธอจะต้องถูกส่งมาทีหลัง และเป็นของที่มีค่ามากอย่างแน่นอน เจียงเจียค่อยยิ้มออก กู้หรานแชทถามรุ่นพี่เชียนอีรุ่นพี่กลับบอกว่า ตอนที่ไปซื้อของขวัญ เขาไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เจียงเจียดี เขาจึงฝากให้กู้หรานไปซื้อให้ กู้หรานกลัวเจียงเจียเสียใจ ดังนั้นในวันต่อมา เขาจึงมาที่ร้านขายของขวัญ ได้นาฬิกามาเรือนหนึ่งนำไปให้เจียงเจีย เจียงเจียคิดว่ารุ่นพี่เป็นคนส่งให้เธอจึงดีใจมาก วันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนนัดกันที่ห้องสมุดเว้นแต่กู้หราน เขายังคงนอนอุดอู้อยู่บนเตียง ไม่นานมีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน เมื่อเขาเดินไปเปิด เป็นกวนฟางกับเจียงเจียที่มาหา ทั้งสองคนบอกว่า กลัวเขาจะเหงาก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน แต่กู้หรานรู้ ห้องสมุดคนเยอะจองที่นั่งไม่ได้ละสิเลยมาที่นี่ เจียงเจียรู้ว่า ห้องของกู้หรานคือคลังขนมดีๆนี่เอง ระหว่างที่เขาไปอาบน้ำ เธอจึงขอเข้าไปในห้องเพื่อหยิบขนม แต่ขนมดันหล่นใส่แป้นพิมพ์ ทำให้หน้าจอคอมสว่าง เจียงเจียเห็นข้อความที่รุ่นพี่กับกู้หรานแชทคุยกัน เธอซึมไปเลย จากนั้นเธอมาแข่งทำแบบทดสอบกับกู้หราน เมื่อชนะจึงสั่งให้เขาบอกเรื่องที่เขาปิดบังไว้ กู้หรานกำลังจะบอกว่าเขาชอบเธอ แต่ปากก็ดันเฉยๆไปเรื่องอื่น พูดเรื่องที่เขาแอบกินแตงโมที่เธอซื้อมาเมื่อวาน ทั้งยังโบ้ยความผิดถึงกวนฟางด้วย แน่นอนว่าทีนี้สองหนุ่มถูกเจียงเจียด่าและไล่ตี ถึงแม้นาฬิกาเรือนนี้รุ่นพี่จะไม่ได้เป็นคนซื้อให้ แต่เจียงเจียก็เต็มใจใส่ มีเพื่อนผู้หญิงในห้องเรียนถามเธอว่าซื้อมาจากที่ไหน เจียงเจียก็ตอบว่าเพื่อนสนิทซื้อให้พร้อมกับยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดีไปด้วย พระเอกกับนางเอกนั่งติวหนังสือกันอยู่สองคน จู่ๆไฟในห้องก็ดับ นั่นทำให้นางเอกรู้สึกกลัว พระเอกหยิบเทียนขึ้นมาจุดเพิ่มแสงสว่าง และตรวจแบบทดสอบให้นางเอก ข้อที่เธอทำผิดเขาก็ช่วยอธิบายโจทย์ให้ นางเอกบ่นพึมพำกับตัวเองว่า บรรยากาศแบบนี้เขายังจะมาอธิบายโจทย์ให้เธอฟังอีก พระเอกได้ยินเสียงนางเอกบ่นงึมงำ เขาถามว่าเธอพูดอะไร นางเอกแกล้งเฉยๆไปพูดเรื่องอื่น วันต่อมามีกฎที่จู่ๆครูในโรงเรียนก็พากันตั้งขึ้น ห้ามให้นักเรียนชายและหญิงนั่งด้วยกัน เหตุการณ์บานปลายมาถึงขั้นนี้ เป็นเพราะว่าเมื่อวานในวิชาอ่านหนังสือเรียนภาคค่ำ มีครูไปเจอนักเรียนชายหญิงคู่หนึ่งอยู่ที่สนามกีฬา ซึ่งพวกเขากำลังจับมือกันอยู่ แต่พระเอกกับนางเอกก็ยังคงมาติวหนังสือภาคค่ำด้วยกันอยู่ดี เจนซินผ่านมาเห็น จึงถ่ายรูปพระเอกกับนางเอกเก็บไว้ วันต่อมาพระเอกกับนางเอกจึงถูกเรียกมาที่ห้องพักครู พวกเขาถูกกล่าวตักเตือน แต่พระเอกกับนางเอกก็สามารถแก้ต่างได้ นางเอกยังรู้ด้วยว่าใครที่เป็นคนส่งข้อมูลบอกครู เมื่อเจอจินซิน นางเอกจัดการต่อว่าเธอ พระเอกเองก็บอกจินซินว่า ต่อไปอย่าทำเรื่องไร้สาระแบบนี้อีก แม่พระเอกมาโรงเรียนในวันต่อมา เธอต้องการให้พระเอกย้ายโรงเรียนกลับไปซูหยาง เพราะไม่ชอบที่พระเอกมีเรื่องรักๆในโรงเรียน อาช่วยพูดและจะพยายามหาทางออกให้พระเอกสอบเอนทรานซ์ได้มหาลัยดีๆอย่างแน่นอน พระเอกไม่กล้าบอกนางเอกเรื่องย้ายโรงเรียน แต่นางเอกดูออกว่าเขามีเรื่องในใจ เมื่อเขาไม่บอกเธอก็ไม่กล้าถาม แถมนางเอกยังได้ยินเพื่อนๆในโรงเรียน พูดเรื่องที่พระเอกเรียนดีมีคะแนนระดับท็อป แต่ช่วงนี้มีนักเรียนหญิงห้องอื่นมายุ่งกับเขา เขาคงจะรำคาญอย่างแน่นอน อีกทั้งท่าทางของพระเอกก็เปลี่ยนไป ระหว่างที่เดินกลับบ้าน นางเอกชวนพระเอกคุย แต่เขากลับบอกให้เธอเงียบ นางเอกจึงน้อยใจขึ้นมาบอกลาพระเอกและวิ่งกลับบ้าน ยังไม่ทันที่จะได้ฟังเรื่องที่พระเอกจะบอก วันต่อๆมานางเอกจึงทำตัวห่างเหินกับพระเอก ทุกคนรู้เรื่องที่พระเอกจะย้ายโรงเรียนกันหมดแล้ว ยกเว้นนางเอก เจียงเจียคิดว่าเหตุผลที่นางเอกเฉยชามาหลายวันนี้ ต้องเป็นเพราะเรื่องที่พระเอกจะย้ายโรงเรียนอย่างแน่นอน เธอเดินปลอบใจนางเอกระหว่างกลับบ้าน แต่เรื่องกลับพลิกไม่ใช่อย่างที่เจียงเจียคิด พอนางเอกรู้ว่าพระเอกจะย้ายโรงเรียน เธอรีบวิ่งกลับไปหาเขา ถามความจริงให้ชัดเจน คนอื่นรู้กันหมดทำไมมีแค่เธอที่ไม่รู้ นางเอกดักรอพระเอกหน้าซอย เธอถามเขาว่าเขาจะย้ายโรงเรียนหรอ พระเอกพยักหน้าตอบรับ นางเอกทำใจถามคำถามที่เธออยากถามเขามากที่สุด เธอคิดว่าเขารำคาญเธอ อย่างน้อยพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ต่อไปเธอจะไม่วุ่นวายกับเขาแล้ว แต่ว่าเรื่องที่เขาจะย้ายโรงเรียน คนอื่นรู้กันหมด มีแค่เธอที่ไม่รู้ การที่เขาทำแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ พระเอกขอโทษนางเอก นางเอกบอกลาเขาด้วยท่าทีน้อยใจและวิ่งกลับบ้าน วันต่อๆมานางเอกก็พยายามอย่างสุดชีวิตที่จะหลบหน้าพระเอก เธอไม่สนใจเขา ซ้ำยังกลับบ้านก่อนใคร เพื่อนแต่ละคนต่างรู้สึกแปลกใจว่านางเอกเป็นอะไร แต่ก็พอเดาออกว่าพระเอกกับนางเอกคงทะเลาะกัน พวกเขาเดินมาถึงหน้าโรงเรียน เห็นนางเอกอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางสนิทสนมกันมาก แต่พวกเขาไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อน ผ่านไปแป๊บเดียว นางเอกก็หายไปพร้อมกับผู้ชายคนนั้น เจียงเจียเมาว่า พักหลังมานี้ ชอบมีผู้ชายจากโรงเรียนอื่นมาดักรอผู้หญิงโรงเรียนเรา คงไม่ใช่คนพวกนั้นหรอกนะ พระเอกเป็นห่วงนางเอกมาก เขาอยู่ที่บ้านกำลังรินน้ำดื่ม คิดถึงนางเอกไปด้วยจนรินน้ำล้นแก้ว อาต้องส่งเสียงเตือน พระเอกบอกอาว่า เขาจะไปร้านสะดวกซื้อสักหน่อย ผู้ชายที่ทุกคนเห็นว่าอยู่กับนางเอกนั้น แท้จริงเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอก นางเอกอยู่กับเขาที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ลองถามถึงประสบการณ์การย้ายโรงเรียนว่าเป็นยังไงบ้าง ถามไปถามมาก็เกิดการทะเลาะกันขึ้น เพราะลูกพี่ลูกน้องดันพูดจี้ใจดำนางเอก ทั้งสองคนแย่งของกินกันไปมา พระเอกเห็นเข้าพอดีเขาหึงนางเอก จึงเดินเข้าไปแยกนางเอกกับลูกพี่ลูกน้องออกจากกัน ถามลูกพี่ลูกน้องนางเอกว่าทำอะไร ฝั่งนั้นอธิบายว่าเป็นนางเอกที่ตีเขาฝ่ายเดียวต่างหาก พระเอกพูดกับนางเอกว่าเขาจะไปส่งเธอกลับบ้าน นางเอกบอกว่าเธอไม่ไป เขาจะรำคาญเธอก็ได้ เธอไม่เห็นจำเป็นต้องหมุนรอบตัวเขาคนเดียว นางเอกเก็บของแล้วลากตัวลูกพี่ลูกน้องกลับพร้อมกันกับเธอ โดยไม่สนใจพระเอก ลูกพี่ลูกน้องถามนางเอกว่าพระเอกเป็นใคร นางเอกตอบว่าแค่เพื่อนธรรมดา แน่นอนว่าลูกพี่ลูกน้องไม่เชื่อ เมื่อกี้พระเอกเกือบจะต่อยเขาแล้วด้วยซ้ำ จะเป็นเพื่อนธรรมดาของนางเอกได้ยังไง ลูกพี่ลูกน้องบอกใบ้นางเอกว่า พระเอกอาจจะชอบนางเอกอยู่ นางเอกกับพระเอกต่างก็อยากส่งข้อความถามกันและกันแต่ก็ไม่กล้า วันต่อมาพระเอกถึงได้รู้ว่า ความจริงผู้ชายคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอกจากปากของเจียงเจีย เจียงเจียเล่าว่า เทอมหน้าลูกพี่ลูกน้องนางเอกจะย้ายมาโรงเรียนเรา นางเอกก็เลยต้องดูแลเขาพาเดินชมรอบโรงเรียน พระเอกยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ตกเย็นพระเอกกับนางเอกนั่งรถเมล์คันเดียวกันกลับบ้าน ตลอดทางพวกเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกัน แต่พอลงจากรถ พระเอกเรียกให้นางเอกหยุดเดิน เขาบอกเธอว่าเขาขอโทษ นางเอกถามพระเอกว่าขอโทษอะไร พระเอกตอบว่าเรื่องที่เขาทำให้เธอโกรธ นางเอกจึงพูดขึ้นมา เธอแค่รู้สึกว่า ถ้าเขารำคาญเธอจริงๆ พระเอกบอกนางเอกว่าเขาไม่เคยรำคาญเธอ นางเอกจึงถามพระเอก งั้นทำไมบอกเรื่องย้ายโรงเรียนกับทุกคนแต่ไม่บอกกับเธอคนเดียว พระเอกตอบว่าเขาไม่ได้บอกคนอื่นเรื่องนี้เลย ตอนแรกเขาอยากจะบอกเธอเป็นคนแรก แต่คิดอยู่นานมากไม่รู้จะเริ่มยังไง นางเอกถามพระเอกว่าทำไม พระเอกตอบว่า เพราะสำหรับเขาแล้ว เธอเป็นเพื่อนที่พิเศษมากที่สุด นางเอกถามพระเอกว่าเขาจะกลับสู่อย่างตอนไหน พระเอกตอบว่าเทอมหน้า ยังมีเวลาอีก สองสาม เดือน พระเอกถามนางเอกว่าเธอยังโกรธเขาไหม นางเอกแกล้งบอกว่าโกรธอยู่ สองสามวันมานี้ เธอโมโหจนกินข้าวเที่ยงไม่อิ่มมาหลายวันแล้ว ถ้าอยากให้เธอหายโกรธเขาต้องโอ๋เธอ นางเอกบังคับให้พระเอกทำท่าตลกตลกให้เธอดู สุดท้ายเธอก็หายโกรธเขา อีกไม่กี่วันจะมีการแข่งขันสอบวิชาการระดับมณฑลถูกจัดขึ้นที่โรงเรียน น้องชายของพระเอกเลยต้องย้ายมาพักที่บ้านของอาชั่วคราว เพื่อเตรียมตัวในการสอบ พระเอกค่อนข้างทำตัวเย็นชากับน้อง เรื่องที่น้องชายพระเอกมากลายเป็นข่าวทั่วโรงเรียน เพราะเขาเป็นอัจฉริยะด้านการเรียน อายุ สิบหก แต่เรียนม หก แล้วข้ามชั้นไปสองปี เย็นของวันนี้ พวกนางเอกมารอพระเอกกับกู้หลานที่หน้าตึกเรียน เห็นน้องชายของพระเอกยืนอยู่ที่หน้าตึกเหมือนกัน พวกเธอต่างสงสัยว่าเขามารอใคร จนเมื่อพระเอกเดินมา น้องชายของเขาเรียกเขา ทุกคนถึงเข้าใจ ที่แท้อัจฉริยะคนนั้นก็คือน้องของพระเอกนั่นเอง น้องพระเอกบอกว่า แม่รอพวกเราอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียน พระเอกกลับบอกน้องว่าแม่มารอน้องต่างหากไม่ใช่เขา เขายังต้องเรียนวิชาอ่านหนังสือภาคค่ำอีกกลับไปก่อนเถอะ เรื่องที่พระเอกมีท่าทีเย็นชากับน้องชาย ทุกคนต่างก็ดูออก ข่าวลือที่พระเอกมีน้องชายเป็นอัจฉริยะ ถูกแพร่ไปทั่วโรงเรียน พระเอกถูกเปรียบเทียบกับน้องชายอีกครั้ง แต่เป็นเพราะมีเพื่อนๆอยู่ด้วย พระเอกจึงไม่ค่อยคิดมาก ยังคงยิ้มหัวเราะเล่นอะไรสนุกๆกับพวกเขาได้ น้องชายพระเอกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้สึกอิจฉาพระเอกที่มีเพื่อน แล้วก็อิจฉาเพื่อนๆพระเอกที่ได้เล่นอะไรสนุกๆกับพระเอก ตกเย็นพอกลับบ้าน น้องชายจึงชวนพระเอกเล่นเกม ทีแรกพระเอกไม่เล่นเพราะต้องไปอ่านหนังสือ แต่เขากลัวว่าน้องจะเสียใจจึงไปนั่งเล่นเป็นเพื่อน พ่อกับแม่กลับบ้านมาพอดี จึงต่อว่าพระเอก กล่าวหาว่าเขาชวนน้องเล่นเกมแทนที่จะไปอ่านหนังสือ น้องเป็นคนบอกให้พ่อกับแม่หยุดพูดได้แล้ว เป็นเขาเองที่ชวนพระเอกเล่นเกม พ่อกับแม่หยุดทำแบบนี้สักทีจะได้ไหม จากนั้นน้องชายพระเอกก็กลับเข้าไปในห้องนอน พระเอกเองก็กลับไปอ่านหนังสือ พระเอกใส่หูฟังนั่งฟังเทปไปด้วย หันหลังไปมองที่เตียงอีกที ปรากฏว่าน้องชายหายไปแล้ว พระเอกเดินตามหาน้องทั่วบ้านแต่ก็ไม่เจอ เขาจึงเดินไปปลุกพ่อกับแม่ แม่ต่อว่าพระเอก อยู่ห้องด้วยกันสองคนกลับปล่อยให้น้องหายไปได้ยังไง ทางบ้านออกตามหาน้องชายพระเอก พระเอกบังเอิญมาเจอนางเอกที่ร้านสะดวกซื้อพอดี เขาบอกนางเอกเรื่องที่น้องของเขาหายออกจากบ้าน ดูเหมือนว่าอารมณ์ของน้องน่าจะไม่ค่อยดี นางเอกอาสาไปตามหาเป็นเพื่อนพระเอก นางเอกเป็นคนไปเจอน้องชายพระเอก เขานั่งอยู่ตรงม้านั่งข้างริมแม่น้ำ นางเอกแนะนำตัวกับเขา เขาอาจไม่รู้จักเธอแต่เธอรู้จักเขา เขาคือน้องชายของพระเอกใช่ไหม น้องชายพระเอกจึงถามนางเอก ตุ๊กตาพูดได้ นางเอกเป็นคนให้พระเอกหรอ นางเอกตอบว่าใช่ พระเอกเล่าให้ฟังหรอ น้องพระเอกบอกว่าเขาเห็นเอง พระเอกไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเขา ตอนแรกที่รู้ว่าจะมาที่นี่ เขามีความสุขมาก เพราะว่าที่ที่พระเอกชอบจะต้องดีมากแน่ๆ เขาเองเคารพพระเอกมาโดยตลอด ตอนเด็กๆเขาผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น พระเอกก็เป็นคนคุกเข่าผูกให้ เขาจำทางกลับบ้านไม่ได้ พระเอกก็จะรอเขาที่หน้าประตูโรงเรียนทุกวัน แถมยังใช้เงินค่าขนมซื้อลูกอมรสผลไม้ให้ อายุมากกว่าเขาแค่หนึ่งปีแท้ๆ ตอนนั้นเขารู้สึกว่าพระเอกเก่งกว่าเขามาก บางครั้งการลำเอียงอาจจะเริ่มจากการทอดไข่ให้มากกว่าหนึ่งฟอง เลือกงานประชุมผู้ปกครองได้แค่งานเดียว การเปรียบเทียบจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่พอมีจุดเริ่มต้นแล้ว หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่เขาเองก็กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย เขาเองเริ่มมารู้สึกตัวตอนที่คนพวกนั้นเอาแต่บอกว่า พระเอกคะแนนต่ำกว่าเขาเยอะขนาดนี้ เรียนหนังสือยังไง และได้ยินคำพูดที่แม่ต่อว่าพระเอก พ่อแม่ไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของพระเอก และไม่เคยคำนึงถึงเขาเหมือนกัน พระเอกไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ชอบยิ้ม เขาคิดมาตลอดว่านิสัยของพระเอกเป็นแบบนั้น จนมาถึงตอนที่ได้เจอกับพวกนางเอก ที่แท้พระเอกไม่ได้ไม่ชอบยิ้ม แต่ภายใต้สภาพครอบครัวแบบนี้ มันมีความสุขยากตั้งนานแล้ว จริงๆแล้วทุกคนพากันชื่นชมเขา แต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือการที่พระเอกชมเขาต่างหาก นางเอกปลอบใจน้องชายพระเอก เธอบอกว่า เธอเองก็ตื้ออยู่นานกว่าพระเอกจะยอมเป็นเพื่อนด้วย พระเอกเป็นคนที่ดีมากจริงๆ กว่าจะเจอน้องก็เล่นเอาพระเอกเดินตามหาจนหอบ เขาไม่ได้พูดมากความ แค่บอกให้น้องชายกลับบ้าน นางเอกยังส่งข้อความหาพระเอก เธอบอกเขาว่า เธอรู้สึกถูกโฉลกกับน้องชายเขาอยู่นะ พระเอกตอบกลับมาว่าทำไม นางเอกพิมพ์ตอบกลับไปว่าพวกเรามีไอดอลเหมือนกัน น้องชายพระเอกอิจฉาที่ตอนนี้ เธอได้เข้าเรียนได้เลิกเรียนได้นั่งรถเมล์คันเดียวกันกับพระเอก แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกับเขา ส่วนเธอก็อิจฉาน้องชายพระเอกที่มีพี่ชายรอเขาเลิกเรียน เคยช่วยเขาผูกเชือกรองเท้าให้ พระเอกถามนางเอกว่าน้องของเขาเล่าให้ฟังหรอ นางเอกตอบว่าใช่ ภาพจำที่ทุกคนมองน้องชายพระเอกคืออัจฉริยะ แต่ทุกคนคงลืมไปว่าเขาอายุแค่สิบหก นางเอกเล่าให้พระเอกฟัง น้องชายของพระเอกบอกว่า คนที่เขานับถือมากที่สุดก็คือพระเอก ก่อนที่พระเอกจะล้มตัวลงนอน เขาจึงหันไปห่มผ้าให้น้องชาย วันต่อมาวันนี้ที่โรงเรียน มีการสอบแข่งขันวิชาการระดับมณฑล น้องชายของพระเอกดันลืมบัตรสอบไว้ที่บ้าน พระเอกเลยนั่งรถเอาไปให้ แต่รถติดมากไม่ทันการ พระเอกเลยวิ่งเอาไปให้ที่โรงเรียนแทน ทันเวลาเข้าสอบพอดี นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างพวกเขาสองพี่น้อง น้องชายพระเอกส่งจดหมายหานางเอกในเวลาต่อมา เขาเล่าเรื่องของเขาให้นางเอกฟัง เขาบอกว่าช่วงนี้ใกล้สอบเอนทรานซ์ก็เลยใช้โทรศัพท์ไม่ได้ ทำได้แค่เขียนจดหมายแทน ก่อนหน้านี้เขาได้โทรหาพระเอก พระเอกดูอารมณ์ดีมาก แถมยังเล่าเรื่องของนางเอกให้เขาฟังเยอะแยะเลย นอกจากนี้เขายังได้พูดคุยกับพ่อแม่เรื่องของพระเอกแล้ว ดูเหมือนว่าพวกท่านกำลังค่อยๆเปลี่ยน เขาหวังว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หลังอ่านจดหมายจบ นางเอกก็ไปโรงเรียน ใกล้วันเกิดของนางเอกเข้ามาทุกที แต่เธอไม่อยากให้มันมาถึงเลย เพราะหากเลยวันเกิดของเธอไป พระเอกก็จะกลับสู่หยางแล้ว เจียงเจียบอกนางเอก เป็นเพราะพระเอกกำลังจะไป พวกเราถึงต้องฉลองวันเกิดครั้งนี้ให้มีความสุข เพื่อให้มันมีความหมายยังไงล่ะ เจียงเจียกู้หลานและกวนฟาง มาเลือกของขวัญให้นางเอก ดูเหมือนจะมีของชิ้นหนึ่งที่เจียงเจียชอบมาก แต่เธอไม่ได้ซื้อกลับมา กู้หลานแอบมองดูการกระทำของเธออยู่ตลอดเวลา สุดท้ายเขาก็แอบกลับไปซื้อมาให้เจียงเจีย ดึกของคืนนี้ กู้หลานนัดเจอเจียงเจีย เขาแกล้งทำเป็นพูดถึงเรื่องของขวัญที่จะเอาให้นางเอก แล้วก็วกกลับมาพูดถึงเรื่องสร้อยข้อมือ ว่ามันลดราคาพอดีเขาก็เลยซื้อมาเธอจะเอาหรือเปล่า เจียงเจียหยิบสร้อยข้อมือมาใส่ทันที จากนั้นเธอถามกู้หลานว่า เขาชอบเธอหรอ กู้หลานถึงกับสำลักและบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไง เธอมีดีตรงไหนให้เขาชอบ นอกจากเธอจะตาโตผิวขาวหน้าเล็กขนตางอนตัวสูง ยังมีข้อดีอะไรอีก ทั้งสองคนถึงกับสตันหลังจากที่กู้หลานพูดจบ เพราะที่เขาพูดมาเป็นข้อดีทั้งนั้น กู้หลานรีบปฏิเสธว่า เจียงเจียไม่ใช่สไตล์ที่เขาชอบอย่าคิดมากเลย เจียงเจียตอบว่างั้นก็ดี เธอคิดว่าเขาสนใจเธอซะอีก ตกใจหมดเลย หลายวันผ่านไปในที่สุดวันเกิดของนางเอกก็มาถึง นางเอกตั้งใจว่าจะเลี้ยงข้าวทุกคน แต่เธอดันถูกอาของพระเอกเรียกพบ เขาขอให้นางเอกช่วยตรวจข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษให้ กว่าจะเสร็จก็ค่ำ นางเอกบอกลาครูกลับบ้าน เธอส่งข้อความบอกเจียงเจีย วันนี้ค่ำแล้วกลับบ้านก่อนเถอะ เจียงเจียตอบกลับข้อความนางเอก เธอบอกว่างั้นพวกเราจะจัดวันเกิดชดเชยให้นางเอกพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นางเอกบอกก็ไม่เป็นไร ตอนไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ระหว่างที่นางเอกเดินกลับบ้าน เธอมองไปตามถนน และเห็นป้ายนำทาง นางเอกรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนๆจะต้องเซอร์ไพรส์เธออย่างแน่นอน นางเอกเดินตามป้ายไปเรื่อยๆ จนสุดทางบนป้ายมีข้อความเขียนว่า ให้เธอหันหลัง เมื่อนางเอกหันหลังกลับไปมอง ปรากฏว่าพระเอกและคนอื่นๆ ถือเค้กยืนรอเธออยู่ พวกเขาร้องเพลงอวยพรเธอ ที่แท้อาพระเอกเรียกให้นางเอกไปหา เป็นเพราะทุกคนสั่งให้เขาถ่วงเวลาให้นี่เอง นางเอกอธิษฐานและเป่าเค้ก ข้อแรกนางเอกขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันเหมือนกับวันนี้ ส่วนข้อสองนั้น นางเอกไม่ได้บอกใคร เธอกลับมาเขียนมันลงบนไดอารี่ ขอให้ได้ฉลองวันเกิด สิบแปด ปีกับพระเอก และดูเหมือนว่าคำขอพรจะบรรลุผลเร็วมาก เพราะจู่ๆพระเอกก็โทรเรียกให้นางเอกลงไปหาเขาที่หน้าบ้าน พระเอกเตรียมของขวัญไว้ให้นางเอก เขารู้ว่าเธอชอบถ่ายรูปและคลิปวิดีโอ พระเอกซื้อกล้องให้นางเอก นางเอกบอกเขาว่าเธอจะใช้มันถ่ายรูปส่งไปให้เขาเยอะๆ ในตอนที่เขาไปซูหยาง นางเอกขอพระเอกทำให้ความฝันเธอเป็นจริงอย่างหนึ่งได้ไหม พระเอกถามนางเอกว่าอะไร นางเอกตอบว่า รอเธอใช้ฟิล์มจนหมดแล้วเขากลับมาได้ไหม พระเอกตอบตกลง ทั้งสองคนเกี่ยวก้อยสัญญากัน เวลาต่อมาใกล้ถึงช่วงเวลาที่พระเอกจะย้ายไปซูหยางแล้ว วันนี้มีถ่ายรูปบัตรประจำตัวนักเรียน ทุกคนพูดคุยกันเรื่องไปส่งพระเอกพรุ่งนี้ ต่างคาดเดากันว่าคงจะไปส่งพระเอกขึ้นรถไม่ทัน เพราะมีเรียน พระเอกบอกว่าไม่เป็นไร ถึงยังไงปิดเทอมพวกเราก็คงได้เจอกัน จู่ๆระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการถ่ายรูปก็มีปัญหา กู้หลานสามารถซ่อมได้ พวกเขาทั้งห้าจึงได้อภิสิทธิ์ในการถ่ายรูปก่อนคนอื่น และยังถ่ายรูปหมู่ห้าคนด้วย ระหว่างเดินกลับบ้าน นางเอกบอกพระเอกว่า ไปถึงซูหยางแล้วอย่าลืมท่องคำศัพท์ด้วยนะ พระเอกเองก็พูดกับนางเอก โจทย์คณิตศาสตร์ที่ทำผิดอย่าลืมแก้ด้วยล่ะ ทั้งสองคนต่างก็มีเรื่องให้กังวลเกี่ยวกับกันและกัน พระเอกยังได้บอกนางเอกว่า พวกเราสอบเข้ามหาวิทยาลัยหัวตรงด้วยกันนะ นางเอกพยักหน้าตอบรับ ในตอนนั้นมีหิมะตกลงมาพอดี เป็นฤดูหนาวที่สองที่พวกเราผ่านมาด้วยกัน พระเอกกับนางเอกยังได้แลกรูปถ่ายกันคนละรูป วันเวลาดำเนินผ่านไป พระเอกย้ายโรงเรียน ส่วนนางเอกก็ยังคงคิดถึงเขาทุกวัน เธอได้ยินอาของเขาบอกว่าพระเอกใช้โทรศัพท์ไม่ได้ ดังนั้นเธอเลยเริ่มเขียนจดหมายฉบับแรกถึงเขา นางเอกถามพระเอกว่าเขาปรับตัวได้แล้วหรือยัง จริงๆแล้วตัวเธอในตอนนี้ไม่ค่อยชินกับการนั่งรถเมล์คนเดียวเท่าไหร่ ดังนั้นเลยเริ่มขี่จักรยาน ครั้งก่อนปั่นผ่านบ้านของเขา เธอได้เจอซูซูด้วย ตอนนี้มันไม่วิ่งมาตะครุบเธอแล้ว พระเอกเขียนตอบกลับนางเอกว่า โรงเรียนใหม่ดีมาก เรื่องเรียนคืบหน้าไปเร็วกว่าตอนอยู่เจียงอีนิดหน่อย เขาเริ่มชินแล้วล่ะ สอบประจำเดือนครั้งก่อน เขาได้คะแนนภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้แย่ลงเลย เพราะฉะนั้นวางใจเถอะ พระเอกบอกให้นางเอกตั้งใจเรียน ตลอดเวลาที่แยกจากกัน พระเอกกับนางเอกส่งจดหมายติดต่อหากันตลอด ผ่านไปแป๊บเดียวพวกเขาก็ขึ้นม หก แล้ว น้องชายของพระเอกสอบติดมหาวิทยาลัยตรงหัว ในตอนนี้นางเอกรู้สึกอิจฉานักเรียนม สี่ กับม ห้า หน่อยๆ เพราะพอถึงม หก ความกังวลในเรื่องการสอบเข้ามหาลัยก็เพิ่มมากขึ้น วันนี้ครูยังได้ให้ทุกคนทำแบบสำรวจเกี่ยวกับการสอบเอนทรานซ์รวมถึงมหาวิทยาลัยเป้าหมาย ลักษณะที่ต้องการศึกษา เป้าหมายของนางเอกคือตรงหัว เพราะเธอนัดกับพระเอกไว้แล้ว เพื่อนทุกคนต่างก็มีเป้าหมายของตัวเอง แต่เจียงเจียกลับไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร กู้หรานหาโอกาสคุยกับเจียงเจีย เขาอยากพูดบางอย่าง แต่เจียงเจียกลับบอกว่า สอบเอนทรานซ์ให้ติดก่อนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า